สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ LG Velvet มือถือที่รองรับ 5G จากค่าย LG พร้อมการรองรับปากกา Stylus ในราคา 23,900 บาท ส่วนสิ่งที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อรุ่นนี้มีอะไรกันบ้างนั้น และรุ่นนี้จะน่าสนใจมากแค่ไหนนั้น ไปดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ กับผมนายแฟม Let's go เริ่มต้นกันตามสเต็ปครับกับเรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ครับ โดย LG Velvet รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับการดีไซน์แบบ 3D Arcs ที่เป็นรูปทรงการดีไซน์แบบโค้งมนตามมือครับ โดยจะทำให้การสัมผัสหรือความรู้สึกเนี่ยรู้สึกแบบพรีเมียมมากขึ้น แล้วก็มีความแข็งแรง และไม่ลื่นมือด้วยครับ เป็นการดีไซน์เฉพาะจากทาง LG ครับ ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่เก๋มากๆครับ ส่วนในเรื่องของการดีไซน์หน้าจอเพิ่มเติมครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ 6.8 นิ้ว จอเป็นแบบ OLED ครับ ความละเอียดหน้าจอเป็น Full HD Plus พร้อมกับค่าอัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ 20.5 ต่อ 9 ครับ ซึ่งมีติ่งเล็กๆ อยู่บนหน้าจอครับ ที่จะเป็นติ่งหยดน้ำครับ แบบทรง Infinity U Display แล้วก็ด้านบนด้านล่างแอบจะมีเรื่องของขนาดสีดำขึ้นมานิดนึงครับ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นสไตล์ของทาง LG เขานั่นแหละฮะ แต่ว่าก็จะมีข้อดีต่อการฝังเซ็นเซอร์เรื่องของกล้องหน้าไว้เยอะพอสมควรครับ รุ่นนี้รองรับระบบกันน้ำกันฝุ่นครับแบบ IP68 ครับ ซึ่งสามารถกันน้ำได้แบบโอ้โหไม่ใช่แค่กันน้ำกระเซ็นครับ สามารถจุ่มน้ำลึกสูงสุดได้ถึง 1.5 เมตร และนานถึง 30 นาทีกันไปเลยทีเดียวครับ รุ่นนี้จะมีความดีงามอีกอย่างที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะให้เป็นจุดเด่นของทาง LG ก็คือความทนทานและก็แข็งแกร่งของรุ่นนี้นั่นแหละครับ โดยรุ่นนี้ครับผ่านการพิสูจน์จากทางทหารแล้วเรียบร้อยครับในด้านของความทนทาน ความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นสภาวะไหน อุณหภูมิแบบไหนนะครับก็ผ่านมาหมดแล้วเรียบร้อยครับจากการทดสอบมาตรฐานความแข็งแกร่งของมือถือครับของกระทรวงกลาโหมในสหรัฐอเมริกาถึง 14 แห่งกันไปเลยทีเดียวครับ ซึ่งนี่ถือว่าการันตีได้อย่างหนึ่งว่ารุ่นนี้ถือว่าผ่านความแข็งแกร่งมาโอ้โห คือครับผมสุดยอดนะฮะใครที่คิดว่าจะซื้อรุ่นนี้จริงๆ ก็ต้องบอกได้เลยว่าใครที่กะแบบโอ้โหเอาเน้นแข็งแกร่งนะครับไม่เน้นอะไรมากคือเน้นแข็งแกร่งก็จัดรุ่นนี้ไปได้เลยครับอย่างที่บอกเลยครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเสริมความแข็งแกร่งมาโดยเฉพาะนะครับมีวัสดุเฉพาะนะครับแต่น้ำหนักไม่ได้หนักมากเลยนะ 180 กรัม แล้วก็พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB-C นะครับแจ็ครูฟัง 3.5 มีมาให้เหมือนเดิมนะครับอาจจะมีตัวเครื่องหนานิดนึง แล้วก็การรองรับต่างๆ ก็มีมาให้ครบเรียบร้อยเลยครับส่วนในด้านของระบบเซ็นเซอร์ก็จะเป็นการสแกนนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็จดจำใบหน้า การดีไซน์เพิ่มเติมก็ดูเอาจากรูปเลยครับคิดว่าสวยยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ ส่วนตัวก็อย่างที่บอกเลยครับอาจจะไม่ได้ทันสมัยมากครับแต่ว่าแข็งแกร่งเนี่ย <laughs> ยอมเขาจริงๆครับทีนี้ครับมาดูในด้านของการทำงานกันบ้างครับโดยรุ่นนี้แน่นอนครับพร้อมรันด้วย Android 10 มาพร้อมกับ CPU ที่อาจจะไม่ได้แรงที่สุดนะครับแต่ว่าก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรครับกับ Snapdragon 765G Octa Core ครับผลิตด้วยสถาปัตยกรรม 7 นาโนเมตร ซึ่งแน่นอนครับด้านของความเร็วด้านการใช้งานต่างๆ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เร็วแรงไม่แพ้กับซีรีส์ 800 อย่าง 165 ได้เลยครับ ทั้งในเรื่องของการเล่นเกม การใช้งาน หรือแม้กระทั่งเรื่องของการดูหนังดูโซเชียลก็ทำให้มันไหลลื่นมากขึ้น และแม้กระทั่งที่รุ่นนี้เนี่ยจะตอบโจทย์มากๆก็คือพวก Extreme โดยเฉพาะอย่างเช่นการถ่ายวิดีโอก็จะทำให้ความ smooth เนี่ยมีมากขึ้นด้วยครับ ซอฟต์แวร์เขาจะดีนั่นแหละครับ เอาง่ายๆความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณ 2.4 GHz ครับ มาพร้อม GPU เป็น Adreno 620 RAM ให้มาที่8 GB ROM อยู่ที่ 128 GB ได้ค่ามาตรฐาน UFS 2.1 ด้วยครับ ตัวนี้เป็นแบบ Dual SIM นะครับ สามารถใส่ micro SD card เพิ่มได้ครับ สูงสุดถึงเท่าไหร่ฮะ1 TB กันไปเลยทีเดียวครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะ ใครที่คิดว่าจะกะแบบถ่ายยาวๆนะฮะ ก็จัดรุ่นนี้ไปได้ครับ ส่วนมาดูในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้ก็ไม่ได้ถึงกับเด่นมากนะ แต่ว่าก็ให้ความละเอียดมาพอสมควรเลยครับ กับกล้องทั้งหมด 3 ตัวครับ การจัดวางก็สไตล์เดิมๆครับ แต่ว่าก็ถือว่าเก๋อีกแบบหนึ่งครับ กับตัว main หลักครับ Standard 48 ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ f 1.8 บวกมากับเลนส์ Ultra Wide ครับ เลนส์มุมกว้างครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล macro ก็มีมาให้ครับ ก็ความละเอียดจะอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลครับ ส่วนในด้านการถ่ายวิดีโอก็สามารถถ่าย 4K ได้เช่นกันครับสำหรับรุ่นนี้แถมยังมีกันสั่น OIS ที่เป็นแบบกันสั่นตัว body มาให้ด้วยครับ ซึ่งถือว่าน่าสนใจมากครับ ใครที่คิดว่าจะซื้อรุ่นนี้ไว้ในด้านของการถ่ายวิดีโอก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งได้เลยครับ ซึ่งระบบกันสั่นของเขาก็ไม่ธรรมดาครับ มีเลือกถึง 2 โหมด ก็คือกันสั่นแบบธรรมดาครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้ crop วิดีโอไปนะครับ แต่ว่าก็จะช่วยให้การกันสั่นเนี่ยมีมากขึ้น แต่อาจจะได้ความละเอียดที่ไม่ได้ชัดเท่ากับการที่ไม่ได้เปิดกันสั่น แต่พอเปิดกันสั่นขึ้นมาเป็นเวอร์ชันที่ 2 ครับ ตัวนี้ก็อาจจะ crop ไปอีกครับ แต่ว่าความกันสั่นของเขาเนี่ยเท่ากับพวกแบบ GoPro หรือแบบพวก Action Cam เลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเน้นสาย Extreme อยู่แล้วครับ ออกไปข้างนอกลุยโคลนลุยต่างๆเนี่ย อันนี้จัดเต็มอยู่แล้วครับสำหรับ LG รุ่นนี้ ส่วนถ้าใครเน้นสายกล้องโดยเฉพาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถ่ายวิดีโอรุ่นนี้ก็มีการบันทึกเสียงแบบ ASMR ที่ชัดเจนมากขึ้นด้วยครับ คือใครที่คิดว่าจะเอาไว้ลง YouTube ถ่ายลง YouTube ตัวนี้ก็จะมีมาให้เฉพาะครับ ไม่ต้องเสียบไมค์นอก บันทึกแบบทุกอย่างเลยครับ เสียงกินขนม เสียงกลอกแกลกกลอกแกลกอะไรได้ยินหมดเลยฮะ นี่คือ ASMR ครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมของกล้องหลังก็จะไม่มีอะไรมากครับ ก็จะมีพวกแบบลูกเล่นต่างๆ สติกเกอร์ 3D AR ต่างๆครับที่บันทึกใบหน้าโดยเฉพาะ แล้วเราก็เล่น 3D อะไรที่เป็นแบบพวกสติกเกอร์น่ารักน่ารักอะไรแบบนี้ก็มีมาให้เยอะมากๆครับ ส่วนมาดูในกล้องหน้าตัวนี้ก็ไม่ได้โหดมากครับ 16 ล้านพิกเซลรูรับแสงอยู่ที่ f 2.0 ความละเอียดอาจจะไม่ได้สุดมากครับ แต่ว่าเขาก็มีเซ็นเซอร์มาให้ครบไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆเลยครับ ใครที่คิดว่าชอบ skin tone สไตล์ LG ก็จัดรุ่นนี้ไปได้เลยครับ ส่วนอย่างอื่นที่เด่นๆของรุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเสียง AI ครับ พวกเอฟเฟกต์การสอดคล้องเกี่ยวกับการทำวิดีโอ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการดูคลิปวิดีโอต่างๆครับ เสียงที่ออกมาเนี่ย surround แบบขั้นสุดเลยครับ ใครที่เป็นสาวก LG จะรู้ดีครับว่าเสียง LG เนี่ยถือว่าโหดังกระหึ่ม แล้วก็มีโทนเบสโทนอะไรต่างๆ ถือว่าโห ซึ่ง AI เขาเนี่ยทำได้ดีมากครับ เพราะว่าเขาเรียนรู้ข้อมูลถึง 17 ล้านรายการเลยทีเดียวครับ เพื่อเอามาประมวลผลให้เสียงที่ออกมาเนี่ยดีมากขึ้นครับ ทีนี้ครับมาดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างครับ รุ่นนี้ให้ความจุอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์ครับ และยังมาพร้อมกับการรองรับชาร์จไวเพิ่มอีกด้วยครับ อยู่ที่ 30 วัตต์ และมาพร้อมกับ Wireless Charge ครับ ตัวนี้มี Wireless ด้วยนะครับ อีก 10 วัตต์ และเรื่องสุดท้ายครับก็คือการรองรับอุปกรณ์เสริมของรุ่นนี้ก็คือปากกา Stylus ครับที่เป็นของทาง LG โดยเฉพาะครับ และผนวกมากับ LG Dual Screen ครับ ซึ่ง LG รุ่นนี้ครับรองรับปากกา Wacom Stylus จากทาง LG ที่รองรับแรงกดมากถึง 4,096 ระดับครับ สามารถหยิบขึ้นมาแล้วก็เขียนลงบนหน้าจอได้ทันทีเลยครับ โดยทาง LG เคลมว่า feeling การเขียนเนี่ยจะรู้สึกใกล้เคียงกับการใช้ปากกาหรือดินสอที่เขียนลงกระดาษจริง ๆ เลยครับ นอกจากนี้ครับ LG ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมครับ พวก LG Dual Screen ครับอีกด้วยครับ ซึ่งต้องซื้อแยกโดยเฉพาะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับการที่เราจะเน้นเอาไปวาดรูปเอาไปทำงานจริงๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบสกรีนแยกอีกตัวหนึ่งหรือหน้าจอแยกนั่นเองครับ ทีนี้มาในด้านของการจัดจำหน่ายครับ รุ่นนี้จะจัดจำหน่ายทั้งหมด 3 สี เอ้ย4สีสิเออ4สีครับ ก็จะมีสีดำครับ สีขาว สีเขียว แล้วก็จะสีโทนออกเหลืองๆแดงๆนิดนึงครับ นี่คือทั้งหมด 4 สีที่มีเลือกครับ แล้วก็ในด้านของการเคาะราคาครับ รุ่นนี้เคาะราคาเปิดตัวในเกาหลีใต้ครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 899,800 วอนครับ หรือแปลงเป็นเงินไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ 23,900 บาทครับ คือถ้าเข้าไทยถูกกว่านี้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ก็ต้องมารอดูครับว่า LG รุ่นนี้จะมีโอกาสเข้าไทยหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะปิ้วไปเลยไม่เข้าไทยแล้วฮะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ดูแล้วก็น่าสนใจไม่เบาเลยนะ ตามคอนเซปต์รายการก็คือรุ่นนี้น่าสนใจครับ <laughs> ก็อย่างที่บอกเลยครับอ่ะก็ดูไว้เป็นข้อพิจารณาครับ ก็บอกไปถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เห็นข้อเสียเท่าไหร่ครับ มันก็เปิดตัวมานะครับ คือถ้าอยากจะดูข้อเสียจริงๆแนะนำดูรีวิวจากหลาย ๆ เจ้า หรือดูจากช่องเราได้เลยครับ และนี่แหละครับคือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ LG Velvet ครับ ที่ต้องบอกได้เลยว่านานมากครับ เพราะว่าโหคอนเซปต์เขาสุดยอดมากจริงๆครับ เยอะมาก ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจครับ แล้วเจอคลิปวิดีโอหน้าครับ See you again ทุกคนครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อได้รับการแจ้งเตือนเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยครับ แล้วเจอคลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย